พวกเราทีมแม่คงคาวาเล่การท่องเที่ยวชุมชน เราคือกลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่อยากจะนำความรู้ที่ไปเรียนกลับมาพัฒนาแม่คงคาให้พ้นจากความยากจน เราจึงทำโครงการแม่คงคาวาเล่ด้วยความหวังว่าจะสามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ทุกครัวเรือน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และพ้นความยากจน จากโปรแกรมการท่องเที่ยววิถีชีวิตชุมชนที่ถูกอนุรักษ์ไว้
เครือสหพัฒน์ขอชื่นชมทีมแม่คงคาวาเล่การท่องเที่ยวชุมชน ที่ช่วยแก้ไขปัญหาความยากจนให้กับชุมชน โดยไม่ทำลายวิถีการดำเนินชีวิตดั้งเดิมของพวกเขา ซึ่งมีแนวคิดสอดคล้องกับนโยบายของเรา คนดี สินค้าดี สังคมดีครับ มาร่วมโหวตให้ทีมแม่คงคาวาเล่การท่องเที่ยวชุมชน รหัสทีม ดับเบิลยู ศูนย์ ศูนย์ หก ที่ Facebook Win Win War Thailand
WinWinWAR Thailand สุดยอดนักธุรกิจแบ่งปัน สนับสนุนโดย